เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องสวัสดีและก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนหลายท่านเข้ามารับชมให้เกียรตินะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกัน หลายคนก็ส่งเหรียญมาจำหน่าย ก็พูดตรงๆนะครับ มีการซื้อขายกันบ้าง ปฏิเสธกันไปก็เยอะ ก็เนื่องจากว่าเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องส่วนใหญ่ที่ส่งเข้ามานะครับ จะเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งาน เช่นบางทีเป็น เหรียญที่เขาเรียกว่าสนิมใน พอมีสนิมในแล้วก็ด้านนอกพอง ก็แจ้งว่าเป็นเหรียญ เนื้อเกินบ้างอะไรบ้างแบบนี้ก็ปฏิเสธไปแต่ก็อธิบายกันไปนะครับครูโด่งก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของการซื้อขายเนาะเพราะว่าเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องไม่ไม่เข้าใจไม่ทราบ ว่าแบบนี้มีราคาไหมหรือไม่มีราคาอะไรแบบนี้ ก็สอบถามก็เป็นเรื่องปกติครูโด่งก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุด คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกหนึ่งเหรียญ หนึ่งพศนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญ อนาคตก็ได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้จากเมื่อตอนต้นปีนะครับ ราคายังไม่เกินหน้าเหรียญแต่ว่าปัจจุบันนี้มีการซื้อขาย กันในกลุ่มนักสะสมแบบปะปายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลองเข้ามาดูข้อมูลกัน เหรียญสิบ บาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบ บาทของในหลวง รัชกาลที่ เก้า ปีนี้ คลิปนี้ขออนุญาตไม่พูดเจาะจงนะครับ ด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงจำนวนการผลิตเท่าไหร่เรามาโฟกัสที่พศอย่างเดียว พศที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นพศนะครับ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเนี่ยที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรเล็ก เหรียญก็ยังออกใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยออกใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านการใช้งานน้อย อีกอย่างหนึ่งครูโด่งก็ใส่เมาส์เอาไว้ แต่ว่าวันนี้จะมาทำคลิปก็เลยนำออกจากเมาส์มา เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลิตออกมานะครับ มีอยู่สองแบบ มีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นพระเศียรเล็ก แล้วก็ที่เป็นพระเศียรใหญ่นี่ครับผมสองแบบนะครับ เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระเศียร ใหญ่และพระเศียรเล็ก นี่ครับผม หรือบางคนจะเรียกว่าเหรียญหนาเหรียญบางก็ได้ ถ้าเกิดเป็นพระเศียรเล็กเหรียญนี้ก็จะหนากว่า นะครับ เนี่ยก็จะออกมาหนากว่านิดหน่อย นี่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็จะนี่เห็นไหมครับ ความคมชัดก็จะแตกต่างกัน มีอยู่สองแบบนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยครูโด่งชอบเหรียญที่เป็นเหรียญ หนาแบบนี้มากกว่า เพราะว่าความคมชัดนี่ก็จะคมชัดนะครับ ก็คือคมชัดนี่ก็หมายถึงความลึกนะครับ ความลึกของตัวอักษร ความลึกของวัดเนี่ยแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะตื้นหน่อย โดยส่วนตัวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีอยู่สองแบบนะครับ สองแบบสองรุ่น ก็คือมีการเปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนถ่ายเพื่อเขาเรียกว่าลดต้นทุน เปลี่ยนแบบนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อตอนต้นปี ราคายังไม่มีนะครับ ครูโด่งเคยแนะนำนะครับ ใครมีพอมีกำลังเก็บก็ให้เก็บเอาไว้นะครับ ตอนนี้มีการซื้อขายกันแบบปะปายนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นี่ มีการซื้อขายกันอยู่แล้ว แต่เป็นเหรียญผ่านการใช้งาน ราคาปัจจุบันที่มีการซื้อขายนะครับ แต่ว่าเขาซื้อกันก็หลักร้อยเหรียญนะครับ ทั้งสองแบบ เนี่ยแบบเนี้ยปัจจุบันก็ราคาขึ้นมา สิบสอง บาท สิบห้า บาทต่อหนึ่งเหรียญ นี่ครับผม ครูโด่งแนะนำคนที่เป็นนักสะสมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นพ่อค้าแต่อย่างใด ครูโด่งให้แนะนำเก็บทั้งสองรุ่นเอาไว้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้นะครับ เพราะว่า นักสะสมเนี่ยเขาเก็บกันอยู่แล้วล่ะ อย่างครูโด่งนี่ก็เก็บเอาไว้อยู่แล้วล่ะ นี่ครับผม วันหน้าราคาสูงขึ้นอีกแน่นอนถือว่าเป็นเหรียญ อีกหนึ่งพศ ที่เป็นพศแห่งอนาคต คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.